สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ตลาดบางสะพานนะครับ ก็ SunitJo เดินมาสะดุดตาตรงที่ร้านขนมร้านนึงนะครับ เป็นชื่อร้านขนมถังทองนะฮะ ขนมถังทองนี้ไม่ทราบเพื่อนๆเคยกินกันหรือเปล่านะฮะแต่ SunitJo ก็ไม่เคยกินนะ ได้หรือเปล่าหรือเคยกินอยู่นะฮะเดี๋ยวดูดิ อ๋อหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะแต่แบบนี้ไม่เคยกินครับ ยังไม่เคยกินเลย อันนี้เป็นขนม แบบใหม่หรือว่าไงพี่
ค่ะแบบใหม่ค่ะ
มันเป็นแบบใหม่ใช่ไหม อ๋อเป็นแบบขนมแบบใหม่
ประยุกต์มาจากถังแตกค่ะ
ประยุกต์เหรอ อ๋อประยุกต์มาจากถังแตก
อันนี้แป้งมันจะใหม่กว่า
อ๋อว่าเชียวมันคล้ายๆกับขนมถังแตกนะแต่นี่จะเป็น ขนมถังทอง
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสูตรของพี่เองหรือว่า
ค่ะสูตรของหนูเอง
อ๋อสูตรเขาเองนะครับนี่ครับคนที่คนสวยเขาขายอยู่ประจำนะฮะ ขายทุกวันพฤหัสนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวเลย
อ๋อหลายที่ค่ะ
ตามนัดต่างๆอ๋อตามนัดต่างๆถ้าไปเจอป้ายขนมถังทองนี่คือของเขานะครับ
ทับสแกร์ ค่ะ
ชิ้นละ10 บาทนะฮะโอ้ชิ้นละ10 บาทมีกี่ไส้ครับเนี่ยโอ้เดี๋ยวให้ดูเลยนี่
ค่ะ
มะพร้าว ฝอยทอง สังขยาใบเตย ต้องมีคำว่าใบเตยด้วยนะสังขยาใบเตย พริกเผาหมูหยอง
ชีส
ลูกชิดลูกชิดกับลูกจากนี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
ลูกชิดลูกจากนี่เหมือนกัน ลูกเกดอ๋อลูกเกดแบบนี้นะสีดำ อ๋อนี่ครับเครื่องที่เขาใส่นะฮะ เรายังไงเขาลูกค้าออเดอร์ได้ไหมบอกจะเอานั่นจะเอานี่หรือว่ามีอยู่แล้วทุกไส้
ได้ค่ะได้ ได้ค่ะนอกเหนือจากนี้ได้
นอกเหนือจากนี้ออเดอร์ได้ฉันไม่อยากเอานี้ฉันจะเอาอันนั้นอย่างนี้ได้นะอ๋อทำให้ได้นะครับ
ได้ได้
นี่มาดูวิธีการทำครับ
ไม่ขึ้น
อ๋อใส่มะพร้าวนะครับ ใส่มะพร้าวไปนี่
อันนี้จะเป็นลูกชิดนะคะ
ใบต้อง อ๋อลูกชิดนะฮะอันนี้ชื่อไส้อะไรครับ
ลูกชิด
อันนี้เป็นถังทองลูกชิด ถังทองลูกชิดนะฮะ
ค่ะ
ก็มีส่วนผสมก็เหมือนกันหมดเอามะพร้าว
ค่ะจะมีมะพร้าว มีลูกชิดแล้วก็มีน้ำตาล
ลูกชิดน้ำตาลแล้วก็ที่เป็นหลักคือแป้งนะครับ
ใช่
แป้งสีขาวแป้งนี้
ค่ะใช่ค่ะ
แป้งนี้คือเขาหมักเองทำเองนะ
ใช่ค่ะเป็นสูตรเฉพาะเอง
อ๋อสูตรเฉพาะเขาเองนะฮะ ถ้าเขาดูเอาไปทำอาจจะไหม้อะไรเงี้ยนะอาจจะไม่อร่อยอาจจะไม่หอม
ค่ะ ค่ะ
แล้วเฉพาะแป้งนี่มันมีรสชาติหวานหรือว่า
มีรสชาติ
จืดๆ
หวานนิดหน่อย
เฉพาะแป้งอ่ะหวานนิดนึง
หวานนิดนึง
อ๋อแป้งนี่คือหวานนิดนึงนะเขาจะผสมมาให้หวานนิดนึงนะครับ
มีไส้นางเอกเลย
อ๋อนี่ขายดีที่สุดคือฝอยทองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นี่เขาเรียกว่าไส้นางเอกนะฮะฝอยทองนะครับขายดีที่สุดเลยนะฮะ <laughs> คุณน้องเอาไส้อะไรคะ เอาไส้นางเอกเหรอ อ๋อข้าวฝอยทองใบเตยด้วยเชิญครับ นี่ครับจะมี ลูกค้ามาซื้อกันแบบนี้นะฮะก็ขายดีนะครับ บางวันก็มุงกันนะฮะต้องต่อแถวเอานะฮะบางวัน <laughs> ขายดีแย่งกันบางทีตีกันเลยนะฮะโอ้ยขายไม่ทันเลยนะครับ รายได้วันนึงก็หลายตังค์นะฮะของเขานะฮะอันนี้เป็นอาชีพสุจริตนะก็เพื่อนๆก็อุดหนุนแล้วกันนะครับนี่ครับ ทำงานสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับสองคนเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับเนี่ยโทษทีครับ
เป็น
เป็นพี่กับน้องครับ
จริงๆเหรอพี่กับน้องจริงเหรอ อ๋อผมไม่รู้นะ <laughs> อ๋อเขาบอกพี่กับน้องเราก็พี่น้องแล้วกันนะครับ นี่ครับ โอ้โหวันหนึ่งนี่เคยนับไหมครับว่าทำได้กี่อันกี่อันนี่วันหนึ่งที่ขายนี่ครับ
ถ้าเป็นชุดนะคะเรียกเป็นชุดถ้าทำมาก็ร้อยวัน
เป็นชุดนะ เป็นร้อยชุดเลยนะอ๋อคูณด้วย10เหรอ
ค่ะ
โอ้ได้เป็นพันกันนะอ๋อได้เป็นพันนะครับนี่
ค่ะ
ถ้าลงทุนไปแต่ลงทุนเยอะไหมลงทุนเยอะเนาะ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงนะอ๋อกำไรครึ่งๆได้ไหมครับโทษที
ประมาณนั้นนะคะ
กำไรได้ครึ่งๆนะไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้นะครับค่าน้ำมันรถมาไกลฮะดูครับขับมิตซูมันเลยนะฮะ ก็ได้ครึ่งๆวันหนึ่งได้400-500ก็เอาแล้วนะสมัยนี้ครับก็เป็นอาชีพที่ว่า
เนาะดีกว่าเป็นลูกน้องเนาะ
ดีกว่าเป็นลูกจ้างเป็นอาชีพ ของเราเอง
ค่ะ
นี่ฮะ สุดยอดเลยครับนี่เพิ่งเคยเห็นนะฮะ เสียดายที่ผมซื้อมาเยอะแล้วนะก็เลยไม่ได้อุดหนุนนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ จะให้กินสักอันก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้ไม่เป็นไร <laughs> ล้อเล่น
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
<laughs> ชิมได้พี่
ไม่เป็นไรครับ
ชิมได้ค่ะชิมได้
ไม่เป็นไรครับผมอิ่มแล้ว
ได้พี่
นี่สุดยอดเลย
เอาไฟท้องค่ะ
ของเขาสะอาดนะครับดูครับขนาดเตาเขายังใช้สแตนเลสนะฮะมาตรฐานสากลเลยครับนี่ครับ สุดยอดเลยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันพืชน้ำมันหมูนะเขาใช้อะไรลองข้างในครับน้ำมันพืชเหรอ
น้ำมันพืชค่ะน้ำมันหมูไม่ได้ค่ะ
อ๋อใช้น้ำมันพืช อ๋อน้ำมันพืช
เล็กไม่ไฟท้องค่ะ
พี่ชิมได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร มันชิมมัน ต้องมีคนถือกล้องให้ผมอันนึงเดี๋ยวนะ อันไหนอะมันใหญ่เกินอะ ชิมมันเล็กๆไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มีขนาด
อะไร
ชิมเลยพี่
ชิมเลยค่ะ
ชิม นี่ครับเดี๋ยวSunitJoจะชิมดูนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็นี่ครับมาหาซื้อได้เลยนะครับที่ตลาดนัดวันพฤหัสใช่ไหม
ค่ะใช่
นี่เดินเข้ามาล็อกกลางเลยครับล็อกกลางตรงนี้ครับแบบนี้นะ นี่เดี๋ยวเพื่อนดู YouTube Channel นะก็มาซื้อกันได้นะครับ พี่คนสวยนะครับเขาทำนะฮะ เดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ กินยากนิดนึงนะมันหกเลยเลย กินยาก
แต่กรอบ
แป้งติดแก้มเลย อร่อยมาก10 บาทนะคุ้มนะเพราะว่า กินสองอันนี้อิ่มเลยนะ เนี่ยอิ่มเลยถ้าใครหิวข้าวนะซื้อนี่ไปกินนะอิ่มเลย อร่อยมาก <laughs> อร่อยอร่อย หมดยังหมดยังตรงนี้หมดยัง
ค่ะ
หมดยัง
ค่ะ
<laughs> คนขายเขินนะฮะSunitJoชิมนะฮะ โอเค นะครับ ก็อร่อยสุดยอดครับ ขนม ถังทองนะฮะ
ค่ะ
ครับผมบางสะพานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel นะครับ สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ